สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเพจ Bibbi in Sweden ค่ะ วันนี้บีบีก็จะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งครั้งนี้นะคะครบ ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว แล้วก็บีบีก็รับเข็มที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยเป็นวันทำงานของบีบีด้วยก็คือว่า หลังจากที่รับวัคซีนไปแล้วนะคะบีบีก็ก็ทำงานต่อเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถทำงานต่อเนื่องได้เลยนะคะ หลังจากที่ นั่งพัก สิบห้า นาทีแล้วก็ทำงานต่อนะคะ ส่วนในครั้งนี้นะคะก็ บีบีรอจนครบ สาม วันนะคะ เพื่อที่จะลองสังเกตอาการตัวเองว่ามีความแตกต่างอะไรไหมกับผลข้างเคียงของการรับวัคซีน เข็มแรกกับเข็มที่สองว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าเข็มแรกบีบีก็ไม่มีอาการอะไรก็คือจะเป็นเหมือนเรารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทั่วไปก็จะมีการเจ็บแขนระบมแขนนอนตะแคงก็เจ็บอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ มีอาการอยู่ สองสาม วัน ซึ่งเข็มที่สองนี่ก็เป็นเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือว่ามีการเจ็บแขนข้างที่ฉีดแล้วก็เวลายกอะไรเราก็รู้สึกได้ว่ามันเจ็บนะคะ แล้วก็นอนตะแคงแล้วก็เจ็บอะไรนะคะก็ไม่ได้มีอาการข้างเคียงอะไรที่ผิดปกติไปจากเดิมนะคะ ก็ถือว่าดีแล้วก็เท่าที่ถามเพื่อนๆตอนเข็มแรกกันเขาก็โดยมากก็จะอาการคล้ายๆบีบีค่ะ ก็คือก็คือจะมีบางคนเวียนหัวอย่างที่ได้บอกไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูว่าครั้งนี้บีบีได้มีโอกาสถามเพื่อนคนนึงนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานบีบีแล้วก็เขาเคยติดโควิดนะคะ สิบเก้า แล้วก็จนถึงกระทั่งว่า ตอนที่เขาป่วยนะจนถึงกระทั่งว่ามีช่วงวีคที่สามนะคะที่อาการเขาเริ่มหนักแบบหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาต้อง ไปนอนที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนนี้ก็หายแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสถามเขาว่าตอนเขารับวัคซีนเข็มแรกเขามีอาการอย่างไรบ้างนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนรับเข็มแรกพอตอนกลางคืนเขารู้สึกเหมือนว่าหนาวสั่นเหมือนเป็นไข้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาก็ได้ทานยาพาราเซตามอลไป ซึ่งมันก็ช่วยเขาได้ แล้วก็วันรุ่งขึ้นอาการเขาก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาก็ได้ทานยาพาราเซตามอลต่ออีกนะคะ เพื่อที่เขาจะได้รู้สึกรู้สึกสบายตัวขึ้นอะไรเงี้ย ไม่ไม่ไม่มีหนาวสั่นขึ้น แต่เขาบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดปกติรุนแรงมากมาย เพราะว่าตอนที่เขารับวัคซีนเข็มแรกเขาก็กลัวเหมือนกัน เพราะว่า เขาเคยติดโควิดแล้วเขาก็ไม่เคยตรวจเช็คว่าเขามีแอนติบอดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้พอคนนี้ของคนนี้ผ่านไปนะคะ ก็คือโดยรวมแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากก็เป็นไข้ขึ้นเป็นเหมือนหนาวสั่นนะคะ แล้วก็ตอนบีบีฉีดวัคซีนวันนั้นบีบีก็ทำงานด้วยนะคะ ก็กลับมาทำงานคุณคุณตาคุณยายนะคะเขาก็รับวัคซีนเข็มที่สองไปก่อนหน้าเจ้าหน้าที่อีกนะคะเขาก็ถามแล้วว่าไปไหนมาก็เลยบอกว่าไปรับวัคซีนมาเขาก็เลยบอกว่าฉันน่ะก็รับมาแล้วนะก็คุยคุยอ่ะเหมือนเราคิดถึงแบบเวลา เจอกันแล้วก็คุยเอ้ยฉันฉันก็รับมาแล้วคุยคุยอ่ะอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะบีบีก็เลยมีโอกาสได้ถามว่าแล้วรู้สึกยังไงคะหลังจากรับวัคซีนไปแล้วทั้งสองเข็มมีอาการอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ย คุณยายสองท่านที่บีบีมีโอกาสได้คุยเนาะเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรฉันก็เจ็บปกติอะไรเงี้ยประมาณนั้นซึ่งบีบีก็เห็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่าทุกท่านก็ยังทานยาเยอะเหมือนเดิมเอ่อยังกินข้าวได้ยังนอนหลับได้อะไรเหมือนเดิมนะคะทีนี้มาดูกันว่ามีหลายคนนะคะคิดว่าการได้รับวัคซีนน่ะครบ สองเข็มแล้วอ่ะแปลว่าคนคนนั้นอาจจะไม่มีโอกาสติดไม่มีโอกาสติดโควิด สิบเก้า นั้นเป็นความคิดที่ผิดนะคะการที่ได้รับวัคซีนนะคะต้านไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย เนาะหลังจากเข็มที่สองแล้วมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะคะเพื่อที่ตัววัคซีนจะมีประสิทธิภาพ ทำให้ร่างกายเรามีการสร้างแอนติบอดีขึ้นมานะคะสร้างภูมิคุ้มคุ้มกันขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ถ้าเรามีโอกาสไปพลาดติดโควิดมาเราก็ จะไม่มีอาการเจ็บป่วยหนัก ถึงต้องเข้า ไอ ซี ยู หรือเพื่อต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะคือตรงนี้ตัววัคซีนเนี่ยคือทางสาธารณสุขเขาก็มีประกาศออกมานะคะว่าต่อให้คุณได้รับวัคซีนสองเข็มแล้วก็ตามคุณก็ยังต้องรักษาระยะห่างจากคนอื่นอยู่ดีนะคะและต้องให้เวลาในของวัคซีนในการที่จะ สร้างทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่ามีได้รับวัคซีนสองเข็มแล้วแปลว่าไม่ติดวัคซีน เข้าใจผิดนะคะเข้าใจใหม่นะคะไม่ใช่นะคะ ค่ะแล้วก็มีคนไทยนะคะที่อยู่ที่สวีเดนนะคะหรือยุโรปนะคะแล้วก็คนต่างชาตินะคะที่อยากไปเที่ยวเมืองไทยตอนนี้เขาก็อยากได้วัคซีนเขาอยากที่จะไปเมืองไทยนะคะแล้วเขาคิดว่านะคะมีหลายคนคิดว่าถ้าได้มี ได้รับวัคซีนสองเข็มแล้วการกลับไทยน่าจะง่ายขึ้นตัวบีบีเองก็ยังหวังว่าอย่างนั้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าเราอาจจะมีวัคซีน ได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้วก็ตามครบโดสแล้วก็ตามยังไงเราก็ต้องรอว่าทางการของไทยน่ะมีมาตรการอย่างไรอยู่ดีค่ะว่า กลับไปแล้วเราจะต้อง ชี้แจงไหมว่าเรารับวัคซีนแล้วแล้วสมมติต่อให้เรามีวัคซีนแล้วเนี่ยเราจะต้องกักตัวอีกสิบสี่วันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนก็ยังรออยู่ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า หลายคนคิดถึงบ้านมากค่ะอยากไปเมืองไทยมากบีบีเองก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะคะที่คิดถึงเมืองไทยมากอยากไปเมืองไทยเหมือนกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ให้ Bibbi in Sweden ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ